Sixth Sense แรง ตามดวงวันเกิด คนที่เกิดวันที่ดังต่อไปนี้ มีสัมผัสที่ 6 หรือ Sixth Sense แรง พร้อมการบอกเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงอย่างไร แล้วชีวิตจะดีขึ้น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สัมผัสที่ 6 หรือ Sixth Sense แรง เป็นเพราะพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด บางคนมาก บางคนน้อย หรือบางคนไม่มีเลย เพราะอาจขึ้นอยู่กับการปฏิบัติสมาธิ การมีบุญหรือกรรมที่ผูกกันมากับพลังที่สัมผัสได้ แต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มีสัมผัสที่ 6 หรือ Sixth Sense แรงที่ติดตัวมาโดยกำเนิด แต่จะเป็นคนที่เกิดวันไหนและควรทำบุญเสริมดวงอย่างไร ถึงจะส่งผลดี วันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอกกันค่ะ สำหรับผู้ที่มีสัมผัสที่ 6 หรือ Sixth Sense แรง คือคนที่เกิดวันดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากลำดับที่ 1 ผู้ที่เกิดวันที่ 2 ผู้ที่เกิดวันที่ 2 มี Sixth Sense แรง มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ สามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้มักสัมผัสได้ทั้งทางจิตและทางกาย ได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เป็นคนที่มีสมาธิดี ราวกับว่าอดีตชาติเคยผ่านการปฏิบัติธรรม หรือผ่านการฝึกกรรมฐานมาก่อน มีพลังจิตและสนใจในสิ่งลี้ลับด้วย สำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง ถวายชุดขาว ปฏิบัติธรรม หรือเป็นเจ้าภาพในการบวชพระ ฝึกนั่งสมาธิหรือกรรมฐานบ่อยๆลำดับที่ 2 ผู้ที่เกิดวันที่ 7 ผู้ที่เกิดวันที่ 7 มักมี Sixth Sense ที่แม่นยำและก็ตรงด้วย คนเกิดวันที่ 7 ส่วนมาก เป็นคนที่มีเชื้อสายของพญานาค และเป็นคนที่ชอบลองของ ใครว่าอะไรดีอะไรเด่น หรือที่ไหนเขาว่ามีของดี ก็มักจะไปพิสูจน์ด้วยตัวเองสำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง ทำบุญที่เกี่ยวกับการบวชพระ บูชาพญานาคทำบุญที่เกี่ยวกับยานพาหนะ ช่วยเหลือพระภิกษุ ช่วยเหลือผู้คนต่างๆ ลำดับที่ 3 ผู้ที่เกิดวันที่ 8 สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 8 เป็นคนที่รับรู้ความรู้สึก ความปรารถนาดีจากคนรอบข้างได้ง่าย เหมือนเขามี Sixth Sense อย่างหนึ่ง รับรู้ได้เองว่าใครที่รักเขาจริง หรือใครที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขา โดยไม่ต้องพูดมากอีกทั้งยังเป็นคนที่ฉลาด ถ้ามาศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ ก็จะสามารถเป็นนักพยากรณ์ที่ดีได้ สำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง ขอพรกับคุณพ่อคุณแม่ ปล่อยชีวิตสัตว์ให้อาหารสัตว์ ดูแลคนพิการ บูชาพระปางป่าเลไล ลำดับที่ 4 ผู้ที่เกิดวันที่ 13 ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เป็นคนที่มีสัมผัสที่ไว ถ้าปฏิบัติธรรมหรือเรียนรู้ธรรมะจะไปได้ไว เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ sixth sense ที่ค่อนข้างแรง คนที่เกิดวันที่ 13 บางคนเคยผ่านความเป็นความตาย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือคนวันนี้มักจะเคยเกือบจมน้ำในตอนเด็กๆ จึงทำให้เขาสามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติได้ สำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง ทำบุญทำทาน ทำสังฆทาน ถวายน้ำดื่ม ปล่อยชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา หมั่นรักษาศีล และรักษาสัจจะ ลำดับที่ 5 ผู้ที่เกิดวันที่ 18 ผู้ที่เกิดวันที่ 18 นั้น เป็นคนที่มีสมาธิ มีสัมผัสที่ 6 มีลางสังหรณ์ มีซิกเซนส์ที่ค่อนข้างดี ถ้าทำสมาธิ ทำกรรมฐานด้วย จะพัฒนาไปได้ไว รวมทั้งเป็นคนที่มีสติปัญญาดี คิดวิเคราะห์ต่างๆ ค่อนข้างลึก สำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง หมั่นนั่งกรรมฐาน หมั่นเจริญสมาธิ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถวายแสงสว่างตะเกียงน้ำมัน ศึกษาธรรมะ ลำดับที่ 6 ผู้ที่เกิดวันที่ 19 สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 19 เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ มีสมาธิ รวมถึงพลังทางใจค่อนข้างสูง ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ดี ก็จะไปได้ไกล ไปได้ดี แต่ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด ก็ถือว่าน่ากลัวจริงๆ สำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง ทำบุญด้วยแสงสว่าง ทำบุญด้วยต้นไม้ นำต้นไม้ไปปลูกในวัด สร้างทานบารมี ทำสมาธิ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กและสัตว์เลี้ยง ลำดับที่ 7 ผู้ที่เกิดวันที่ 21 สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 21 เป็นคนที่เข้าใจคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่มีซิกเซนส์ดี ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คนในวันนี้ก็สามารถรับรู้และเข้าไปแก้ปัญหา ไปเจรจาด้วยความสุภาพนุ่มนวล หรือมีวาทศิลป์ในการพูดที่ดี สำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง สร้างทานบารมี ถือศีล บำเพ็ญทาน และบำเพ็ญสมาธิ ถวายดอกไม้หอม และของหอมเครื่องหอมต่างๆ ทำนุบำรุงบิดามารดา ทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่ม ลำดับที่ 8 ผู้ที่เกิดวันที่ 29 สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 29 เป็นคนที่ชอบศึกษาในสถานที่โบราณ เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์และสัมผัสที่ค่อนข้างแม่นยำ มีพลังสมาธิที่ดี อีกทั้งมีพลังจิต หากฝึกฝนจะไปได้ไวกว่าคนอื่น เรียกว่าเป็นคนที่มีบุญเก่า หรือมีของเก่าติดตัวมา อย่างที่เขาเรียกกันว่าเชื้อฤาษีนั่นเอง สำหรับสิ่งที่ช่วยเสริมดวง ขอขมากรรมกับบิดามารดาในชาตินี้ หรืออดีตชาติที่ผ่านๆมา อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร พูดจาให้เป็นปิยวาจาไพเราะอ่อนหวานถึงจะช่วยเสริมดวง ทำบุญกับพวกเด็กพิการคนชราต่างๆ ลำดับที่ 9 ผู้ที่เกิดวันที่ 30 สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 30 เป็นคนที่มีญาณหรือลางสังหรณ์ในตัวเองค่อนข้างดีและแม่นยำ บุคลิกดูเป็นคนเข้มแข็งน่าเกรงขาม เป็นคนที่รู้จักตัวเอง สามารถที่จะอ่านความคิด อ่านใจคนอื่นได้ทะลุปรุโปร่งด้วย สำหรับสิ่งที่จะช่วยเสริมดวง ขอขมาบิดามารดา ขอขมาผู้มีพระคุณ ผู้ใหญ่ต่างๆ ทำบุญกับคนชรา ทำบุญโลงศพ สร้างทานบารมี ทำบุญที่เกี่ยวกับดอกไม้ ของหอมธูปเทียน หรือตะเกียงน้ำมันต่างๆ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ